အုံတူရိယနိမစနာချင်းထစီယထကြွစီယကြွအုံတူရိယနိမစနာချင်းထစီယထကြွစီယကြွအုံတူရိယနိမစနာချင်းထစီယထကြွစီယကြွမကောင်းတော့အန္တရာယ်တို့ဒီသွားဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်
อืม
ဗုဒ္ဓဤတကူတော်ကြောင့်အားလုံးကွယ်ပြောက်ပါစေ။ယေနာသုံးပါးနန္ဒောနာငါးပါးဤတကူကြောင့်အားလုံးကွယ်ပြောက်ပါစေ။
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ ตอนนี้ยังอยู่กับผมนะครับ คือ ผมนะครับ ได้มายังสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งที่นี่ทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยที่ติดตามผมนานแล้วนะครับ อาจจะ เคยเห็นนะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่ง ที่ตรงนี้นะครับ ลุงหมีมาอาศัยอยู่เพียงผู้เดียวแล้วนะครับ ตอนนี้ ลุงหมีอยู่เพียงผู้เดียวแล้ว ผมนะครับจะให้ลุงหมีนะครับจัดการแล้วก็ดูแล เพราะว่าลุงหมีไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ทุกคนลุงหมีเนี่ยเขาเก่ง เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ คือผมตั้งใจจะให้น้องไปอยู่กับลุงหมี ส่วนเรื่องอาหารการกินอ่ะ ไม่ต้องห่วง ผมจัดการเอง นะครับ นี่ผมอยู่กับเจ้าสังนะครับ เออไอสัง อ่าโอเค
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาเองมารู้จักคนคนหนึ่งนะ
ครับ
เองพร้อมไหม
พร้อมมากเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกพักหนึ่งเขามาละ เขาเขามาอย่าง
มาแล้วครับ
ทุกคนรอได้พักหนึ่งเหมือน เขาจะมาแล้วนะเห็นน้องเขาบอกไหนยังเห็น ไหนอะ
เดินลงมาแล้วครับ
ไหน
นู่นครับใส่เสื้อสีเขียว พี่ไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลุงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออมังทอง เออเออเออ เนเก้พายายอ่ะ
อืมพายายเอามา
มานานแล้ว
มานานละ
อ๋อ อ่าเนเนโอช่วงใครอ่ะสบายดีไหม
อืมဦးဆောင်
อืมสบายดีนะ เยอะเยอะเก้เก้ เก้เก้ชบุเซละเลยเยอะเยอะอามูนะไกไกชโอเออนะ คือ อากิอากิเกียวกระเจอมะ
อืม
เยอะมาพี่นะโอเวชบุเซละเยอะเยอะน้องแจมา มาดอ เยอะมาพี่โอเดเนไกน้อง น้องท่องนะเสีย น้องแม่โอเดมังนะ เสีย ลิเยอะเยอะเยอะมาพี่นั่นนะโอเวน้องแจ ทุกคนนี่ฮะผมบอกว่าเด็กคนเนี้ยแม่เขานะครับเล่นของ เล่นของจนของเนี่ยเข้าตัว ผมเลยต้องมาหาลุงหมีที่บ้านนะครับเพื่อมาขอความช่วยเหลือลุงหมีอ่ะ นี่ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นลุงหมีเนี่ยมานานมากๆแล้วนะ นี่ไอ้หนูเขาชื่อลุงหมีนะ
ครับ
เนี่ยเขามีวิชาอาคมไม่ต้องห่วงเองอยู่ด้วยแล้วเองปลอดภัยแน่นอน จะอยู่มาโอ้โอ้ร้องมือมึงจ้ะ
လောင်မလာမ
ร้องมือละ
อืม
เขาอยู่ในโอ้โอ้เหลือละ
ဟိုလာကလာ
คือผมถามว่าลุงอยู่คนเดียวใช่ลุงอยู่คนเดียวนะครับ โอ้ช่วงโอ้ค่ายแล้วนะ
我说我看了。
ผมถามว่าแข็งแรงสุขภาพยังดีอยู่ไหมเขาว่าดีอยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้ โอ้ทุกคนมีไก่มีอะไรด้วย โอ้ทุกคนครั้งหนึ่งที่ผมเคยมาเนี่ยต้นไอ้เนี่ยยังไม่โตเลยนะครับ นี่ สำหรับคนที่ติดตามผมจะรู้นะครับว่าตรงเนี้ยผมเคยมาเมื่อนานมาแล้ว แล้วก็ผมเคยมาทำหลังคาให้เขาด้วยทุกคน สำหรับคนที่ติดตามผมเขาจะรู้จะรู้ดีเลยนะอ๋อเขาอยู่นะโอ้โอ้เขาเหลือเหรอ
อืมโอ้โหလောက်ကားလေ
เยอะชบุษแล้วก็อยู่นะ
အဲ
เยอะมออามานะอยู่น้องน้องทองนะสิละนะ
အဲ
อืมมาเราชะอ้องไหนกี่ยังมากี่ช่วยอ้อง อ่ะ
အဲ
แม่อามูอามูอาเพอนะบ้าพองไม่เอามา
မေ
อืมพ่อเขาโดนจับไปแล้วโดนเขาจับไปแล้วส่วนแม่ก็เป็นผีอะไรอย่างเงี้ย
အော် အော်
อืมอืม
ဟိုလောက်တော့အမူလကားလား
โอ้ลองทางอามูละอามูเกี้ยงก็เจออ่ะ
အော်
น่าก็ อายมไม่ยพี่นะโอ้ยน้องแจ๋นะมาสิอ่ะมัง
တီးလာတီးလာ
โอ้นะโอ้ยน้องแท้น้องแจ๋ป่ะ เออไอ้หนูอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวลุงเขาจะ เป่าอะไรให้เองหน่อยปลดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกให้เองหน่อย นี่ทุกคน ดูครับ นี่คือลุงหมีนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับแล้วก็คนที่ติดตามผมนานอาจจะรู้นะครับ ลองฟังบทสวดของเขานะครับ
ကဆူကဆိုင်ထိုင်းနော်ထိုင်းအိုးကဆူကစားနေမဘာလကီယာသူကလည်းအမူနဲ့ဂိနောက်ဆက်လကီအမူနဲ့တာနာနာနောက်ပရိုင်နဲ့ကဲကစား
อ่าฮะ
อืม စားဒီကချင်းရတိစီယာဂုံသွားစီယာသွားစီယာသွားအော်ရချင်းရတိစီယာအုံဖွမကောင်းသူမကောင်းသူရန်အောင်နမဒူဒီသွားဟုံဟုံဟုံအုံ ယနေ့ရစပြီးတော့ဒီကလေးငယ်မှာရှိတယ်မကောင်းသောအကြောင်းအရာတို့ပူကပ်နေတဲ့ဇာတွေအကုန်လုံးကင်းစင်ပြတော့ပါစေ
อืม
မကောင်းသောမကောင်းဆိုးဝါးတွေကဆူကစားတွေစောင့်ရှောက်အနှောက်ယှက်မရှိ အောင် စောင့်ရှောက်ပေးပါ
ผมพอฟังออก เขาว่าพวกทูตผีปีศาจพวกมึงจงออกไปให้หมด
တော်ဆောင်နဲ့ တောင်ဆောင်နဲ့ သာသနာတော်ဆောင်နဲ့နတ်ဒေဝါအလုံးမကြပါစေမကောင်းသောကြံဘာမှမရှိပါစေနဲ့မဟုတ်ပေါ့ဟုတ်လား
อ๋ออยู่โอ้ย
อืม
เบื้องต้น
อืม
อืม อยู่ชบุเซอร์เลยอยู่มาบุทำมาพี่โอบุคแหละ
ဟမ်
อันนี้คืออะไรอ่ะไทยข้างหลัง
อืมဖြစ်တော့
พี่พี่ชบุเซอร์
ရလေရရခွာအောင်ပနတ်တို့
อ๋อ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทุกคนนี่ฮะลุงหมีนะครับ ไอเด็กนี่เออไอไอ อาเมยสั่งอาเมยสั่งเขาชื่อสั่งนะลุง
အာ
แล้วจะให้เขาอยู่ตรงไหนฮะอาศัยการนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มองจะให้เขาอยู่ตรงไหนครับ คือนำมาพี่อาโอบุคแหละอาไม่ลองนะชูซะแล้วก็อยู่ ฮะ
ไม่လောင်နဲ့
อ่า
အိုတဲ့မူလောင်
อ่าเมียนำมาพี่อาไม่บุคแหละชูซะแล้วก็อยู่
ဟော ไม่ရဖိရကောင်ရလူဝင်းအောင်နဲ့အိုတဲ့အသေးကစုကစားနဲ့အသေးအသေးနဲ့ဘာဂီရှောင်းလကေ
อ่า
အဲ့ ဒါအသေးအိုမာဟို အကိုင်း ဆောင်ကို
เออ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  ยี่มา
မ အို အောင်ကို
ชูซะแล้วก็อยู่นะมองยี่มาพี่นั่นนะนะ
อืม
ยี่โอยี่ไม่ได้เนอะน้องน้องช่อง
အာ
นะ
အဲ
เมียอาดามาไม่นะนำมาพี่อาไม่บุคแหละ
အော်พี่အမေอ่ะ
เออ
ไม่သိလို့မှာ
เออเออเยอะนั่นอยู่ก็เออเดี๋ยวน้องแจ้สิอ่ะ
တိုင်းနဲ့ อืม
ลี่ไอ้หนูเดี๋ยวลุงเขาจะพาไปดูข้างในหน่อยว่าเองจะอาศัยอยู่ที่ไหนไป นี่ความใจบุญของลุงหมีนะครับทุกคนมังมุตั้ง
อ่ะ
ก็เพลาอยู่นะอาจจะ ก็ก็เพลาอยู่นะนะอาจจะสัตว์สัตว์เยอะหน่อยใช่ไหม
อ่า
นี่ผมก็บอกว่าคนดูเขาคิดถึงลุงมากเลยนะ ยังยังใช้ได้อยู่ไหมไอ้หลอดไฟนี่
โอ้ไฟนี่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ไหม
อืมใช้ได้
ไหนหม่องผู้ตั้งลองเปิดสิ
อืม
นี่ทุกคนตรงนี้ผมจำได้ว่าผมเคยมาติดให้เขา
อืม
ซึ่งมันยังใช้ได้อยู่ส่วนบ้านแกก็ยังเหมือนเดิมโอ้ยมีรีโมทด้วยเอาเด้ อ๋อ
ဒီလား
สีแล้วนะ
ไม่ไม่นะဒီလားဒီကနေ့ไม่အောင်လည်းနာကောင်း ထူအောင်
เยอะพู เนเน จะพูดว่ามันไม่บุกแหละมั้ง
ไม่အောင်ထားလို့လည်းဒီလားဘာမဲ့ ရလီไม่အောင်လည်းလူကိုလည်းဒီလား
อืม ดูการอยู่
မဲ ရအိုးလကားလား
อ๋อแล้วก็ล่ะเขาบอกเขาอยู่คนเดียว นี่การอยู่ของเขานะครับสบายมากทุกคน ก็ชิวๆนะ
อืม
โอ้เหลือแล้วนะ เบิร์แล้วนะ
อืมဘာမဲ့
เบิร์แม่นะ
อืม
ในชบุเซอร์กี้อุนองทองนะสิละนะ
ဒီလောက်လောက်တော့ဒီလောက်
อืม
ငါအိုကီလောင်ထောင်းမိတ်လနာခု
อืมอืม
ယောမအဲစဖောင်ခုမမူထောင်းခုမယေလီဦးအောင်လက်ထိဝင်ရ နေဝန်လာ
อืม อ่า
အ သေးနဲ့အသေးအသေးဘူကနဲ့အဆက်ဆက်နဲ့ဘလာလို့မမဲ
อืม
ဒီနောက်ဆက်တည့်ရကောင်း
อืม คือลุงลุงหมีบอกว่า
ဟာ
ให้น้องอาศัยอยู่นี่ก็ได้นะครับ อยู่กี่คืนก็ได้ เดี๋ยว ลุงจะคอยดูแลให้เองเรื่องสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างนี้อืม นี่ฮะทุกคนหลายคนถามมาหาลุงหมีเยอะมาก นี่ลุงหมียังอยู่นะครับ แกก็อยู่ ในบ้านแบบนี้ไม่ค่อยจะออกไปเจอผู้คนสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เนี่ยแหละชีวิตของแกนะครับ แกก็ยังอยู่อย่างสบายนะครับ ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับใครแต่อย่างใดนะครับ นี่ นี่คือ ลุงหมีนะครับ ช่วงนี้ช่วงเอ่อเคยอยู่ในในลีมาเลยเกิดของเพื่อนเหรอ
ယလီယလလီပါမျိုးနဲ့ရရကောလာတော့ဘိုင်လီဘိုင်
โอ้ไม่ได้เข้า
ဟို ဆက်စာဖဒူအောင်ခုယလ လီပါလီတတိပါ
อ๋อ เขาบอกช่วงนี้ไม่ได้เข้าป่ามาหลายเดือนเหมือนกันละ คือ ช่วงนี้ฝนตกฝนตกหนักเขาว่า เขาขอทำสมาธิอยู่ที่นี่นะครับ อะไรอย่างนี้ เออยิลินนาวน้องแจ๋
အဲ
เสีย
တီးလာ
เสียนะ เป็นไงหนูอยู่ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
เอ็งอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ครับ
นี่เขาอยู่อย่างนี้เลยนะลุงหมีเขาเขาอยู่สบายนะ
ครับ
อืมแต่ว่าเอ็งเอ็งไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายอะไรอย่างเงี้ยลุงหมีเขาดูแลได้ ไอหยกไอหยกกินอะไรมาบุท่า
อ๋อ
คืออะไรครับเนี่ย
เนี่ยปนไหนเนี่ย
อันนี้คือที่จุดเทียนใช่ไหมเวลา
အဲတ ထီယန်
อืม
เวลามา
อืม
အဲကစားကလောင်ကိုနေယမဘာဘနာတူလ
อ๋อ
ဂိုင်းတော့က ပလုံဦးလကလောကြောင်ဖလောင်းလော
อ๋อ
လောင်းယူ
นี่เขาบอกว่าเขาไว้จุดเทียนนะครับ เวลาไหว้ พระท่านนะครับ นี่ตรงนี้ เวลาเขาประนมมือไหว้อะไรอย่างนี้ เขาก็จะจุดเทียนตรงนี้ อันนี้เป็นที่จุดเทียนของเขา นี่ทุกคนลองดูอีกอันหนึ่งก็จะมี
อืม
โอ้ อายุมาลองลาแล้วมั้ง
อืมလောင်လာ
อืม มีไต่ซ่องสินะไต่ซ่องมั้ง
တိုင်တောင်တိတိပါလေတိုင်တောင်လဲဥခေါ်ရကလာအယိုခါခုနဲ့အတူ
อืม
ဘူဟာပတူရှိနေလောပါပတူ ရှိလောပါမျိုးဆက်ဆာခါခုနဲ့ဆက်ဆာပါမြ
อ๋อ ดู
ဦးရှုရကလာယမရတိုင်အောင်ပတူရှိဝင်အောင်မတိုင်အောင်ခုနဲ့ဦးလက်ဆောင်
อืม
တောက်ကနဲ့ဦးလက်လောင်လာရ
อืม
မတောင်တိနဲ့အတောင်ကို
อ่าอ่าอ่า เขาบอกว่าอยู่แบบไหนได้ก็อยู่ไปก่อน ก็ ถ้าว่าเขา มีโอกาสเขาก็อยากจะไปตัดไม้แล้วก็มาทำใหม่นะครับ อืม แต่เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้เรื่องเยอะนะครับ อยู่แบบไหนได้เขาก็อยู่ได้เมียมั้ง
ဟင်
อูซีแล้วเหรอนะ
ဟိုတီးလား
อืม
အဲ့ဖာပြောင်းကိုနဲ့တောင်းပလနိုင်ပလေးအောင်မဟိုလားဆူလာစီယောနာ
อืม
တို့ရမီတီးလား
อืม 哎呦个这个个车在给么包是不是了有巴的，
อืม
巴来，
ဘာလဲ
那有啊，啊那有那有了，
အဲ အဲအဲဂေဘာအောင်ကိုနဲ့ရရရမဦးအောင်လားဘာမဲ
啊
ဘာဘာတာမီရ
啊啊，没那那欧那欧呃那车欧也冲那น้องน้องไทยน้องซีอ่ะมั้ง
ဟမ်
โอโอน้องไทยสิอ่ะเชน่ะเชโอนะอย่ามาช่องน้องไทย
ဒီ อืม
อย่าอย่าใจนะเชโออะ
อืม
นี่ทุกคนเขาบอกว่า เดี๋ยวขอขอเป่าคาถาอะไรสักหน่อยนะครับ อ่า ไล่ทูตผีดวงวิญญาณที่จะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ก่อนนะครับ
အုံတူရိယနိမစနာချင်းထစီယထကြွစီယကြွအုံတူရိယနိမစနာချင်းထစီယထကြွစီယကြွအုံတူရိယနိမစနာချင်းထစီယထကြွစီယကြွမကောင်းတော့အန္တရာယ်တို့ဒီသွားဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်
อืม
ဗုဒ္ဓဤတကူတော်ကြောင့်အားလုံးကွယ်ပြောက်ပါစေ။ယေနာသုံးပါးနန္ဒောနာငါးပါးဤတကူကြောင့်အားလုံးကွယ်ပြောက်ပါစေ။မကောင်းသောစုကစားမကောင်းဆိုးရတို့ဒီလည်းလုံးဝမကတ်ရောက်ပါစေနဲ့။နှောက်ယှက်လို့မရပါစေနဲ့။
โอเคทุกๆคนครับ ตอนนี้
လာဖယိုနေနဲ့ကြောင်ခိုင်တရားခိုင်တရားရှိနေဘုရားနေအတာမအောင်ဟုတ်နေခိုင်တရားဟုတ်
เขาเป่าคาถาให้เจ้าหนูน้อยนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งณตอนนี้ผมจะไปนั่งคุยกับลุงหมีเขาหน่อยนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นว่า
တရား ရ
ผมเนี่ย มาหาลุงหมี
ဘာ
เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวผมเองนะครับ มาหาลุงหมีเป็นประจำนะครับทุกคน เพียงแค่ว่าผมไม่ได้อัพคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่ผมก็ยังมาหาแกนะครับ ผมไม่เคยลืมแกนะ นี่นี่เป็นคนที่เคยเข้าป่ากับผมอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับผู้ติดตามผมใหม่ๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยกับลุงหมีเขาหน่อยนะครับไอโยกยลิชื่อน้องนั้นมันร้องลามั้ง
လောင်းလိုက်တော့ဘာ
ร้องลาชื่อน้องสิอ่ะ
လာ ကျွန်တော်တီးလာ
ร้องลายนะ
อืมလာဘာ
มาแล้วมา
ဘာ
เชเชเชดูนะนะไกนะเบอร์โจอ่ะ
ဘာဆုလက်ချက်
มาเจอจะ
ဘာမမိုင်နမိုက်တီးလာ
ไม่ไม่สีแล้วนะ
မိုက်တီးလာ
อืม อืม
လီဆိုင်မှာအမေရိကလာခုနေရရကို
อืม
မလကဲပါဥစားဒူအောင်ခုနေဖလိရနေ
อืม
အတရှာခုနေအခေါင်းဒီပါ
ว่าอะไร
ယေ
อ๋อเนี่ยนะ
အဲယေယူအောင်တောင်လူကိုအောင်အောင်အောင်လျောင်အောင်ဆစကေတာဒီရောင်ခူလာဒီမနာတို့လာ
อืมอืม
ယောအယုခခုနေမလကဲပါအိုကိုင်းအိုတောင်းယူလာ
อ๋อ
ဒီဖေစီ
พี่ใช่ไอ้ไอ้ยันน่ะสร้างชนะ
အမ
ดวงแล้วยังมา
ဒူအောင်လာရခုဒီ ဒီ
เออ เออ
ဟိုဟာဒီဒူ အောင်လာရ
เดี๋ยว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 ยังเข้าน่ะสารภาพนะลูกขยายยังไง
ခိုက်ရอืม
อายุปีปีเลยนะจะดูดูดูอย่างก็มา
ปี ဒူရ อืมဒူရ
เนี่ยเดี๋ยวนะหน่วยในซ่าใช่นะ
อืมအိုရနာရနေဦးလာ
อ๋อ
အိုရကိုထိုက် ခိုထိုက် နေဦး
มีสับปะรดด้วยอืม นี่ ก็ไอ้หนู
ครับ
เดี๋ยวลุงเขาอ่ะจะให้เองใช่ไหม เหมือนนะนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
อ่านั่งไปสมาธิไป
ครับ
บำเพ็ญจิตใจนะเข้าไปสงบด้านในนู้นเองเองพยายามนะ
อืม
อย่าให้อะไรมาก่อกวนเอง
ครับ
เองคิดซะว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ได้ครับ
เองนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบนะ แล้วเองจะผ่านพ้นมันไป เท่ากับว่าเองอาจจะช่วยแม่เองได้
อืม
ลุงหมีครับแล้ว ถ้าผมจะให้ลุงหมีแบบว่าไปช่วยแบบ แก้อาการผีของแม่เขานี่ได้ไหม คือตอนเนี้ยแม่เขาเหมือนว่าเล่นของแล้วของเข้าตัวเงี้ย
อืม ใช่
อืมถ้าผมแบบว่า ผมต้องการให้ลุงหมีอะแบบช่วยไปเป่าอะไรให้ให้เขาหายเนี่ยลุงหมีจะทำได้ไหม
อืม ทำได้ ทำได้เนี่ยทำได้แล้วก็นี่ก็เออแม่แม่เขาเนี่ยไม่ได้หรอก
อืม อืม
แม่เขานี่นะไม่ได้หรอกมันนั่นแหละที่
แล้วนักใครนักนักนักใครนักเพลนะสิละอย่ามาอ่าช่องนะอ่ะ
เออ อืม
อะเดออะเดอมูนะนะ
มูเนี่ย
เกเกียงเกียงเออ
แค่เอากระซักกระซันนายอ่ะกระซันนายအောင်ခုနေအသေးနဲ့
เออ เออ อ่าอ่า
အတက်နဲ့အတက်အတက်မာပတဲ့နင်နင် လိုပြနေအသေးနာတီရဲ့အသေး လိုလမိန်လား နင်လိုလမိန်ရဲနေဘနတ်တို့လား
อืม อืม อืม
ကဲအောင်ဆရာနေမာနာတီရဲ့အဲအယိုရရမဆုံအန်ကိုနေစပူတာလကားလား
อืม
အမူနေနီရဲ့
อืมอืม
ဘနတ်တို့လား
มีพี่เน่ะลิเอาไว้มูน้องแจนะล้างมือนะตัวนะ มาล้างมือ
လောင်မအမူနေနေဂေဂေ ကောင် ကိုနေ
ก็ ก็ก็เจอนานาอมูซ่ามา
ဟဲ အကန်
มีพี่เน่ะโอ้นะนะเสีย
အဲနင်ကေကောင်တီနေရေဦးအောင်လမ်လန်နေတီလာအဲယ ဘလာလဘလာပါလဘလာပါမျိုးနဲ့လဖလာ နာအဲ
อ๋อ เสียอ๋อ ก็คือ
အဲယ လက်ဒလက်ဒါပါမျိုးနဲ့အတင်းနဲ့ရဖောင်းဆူဖောင်းဆူဖောင်းမေတာကိုနေ တီရလာအတေးတွေး နဲ့အတေးကေအောင်နဲ့ဦးရဲကစားနေအောင်ကိုနဲ့လမိန်လာ
อ่าอ่า อืมอืมอืม ไป
မိုးဝင်ကပလုံမဲ
เข้าไปนั่งสมาธิด้านในไปไอ้หนู เดี๋ยวพี่จะคุยกับลุงหมีเขาก่อน โอเคทุกทุกคนครับ คือณตอนนี้ผม ลองถามลุงหมีเรื่องแม่ของน้องละซึ่งลุงหมีบอกว่าโอกาสอะถามว่าพอจะรักษาได้ไหมลุงหมีบอกว่า ก็ต้องลองดูแต่ว่าลุงหมีอะบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะรักษาได้หรือเปล่าเพราะว่าคนพวกเนี้ยเขาเล่นของจนของเนี่ยเข้าเส้นไปหมดแล้ว โอกาสที่จะแก้ไขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก คือลุงหมีพูดแบบนี้ ซึ่งภาษาไทยอ่ะลุงหมีแกก็พูดยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่สักนะทุกคนผมก็เลยให้แกอ่ะ พูดเป็นภาษากะเหรี่ยงดีกว่าอะไรอย่างงี้ อืม เออมาเอองั้นจะชับลาผ่านด้วย
บ้าไหมบ้าไหม
อืม อ๋อไอ้อยู่นั่นน่ะสร้างแล้วเหรอ
บ้าแล้วโอ้
หน่วยเซอร์เลยอ๋อ
စီပူຫນွေထိုင်
โอ้โอ้ได้ใช่พูชี
စီပူလူ
โอ้มีอ้อยด้วยทุกคน นี่ลุงหมี ส่วนน้ำนี่เป็น น้ำที่เขาไปกรอกมาทุกคนเลย ไปแบกมาใน ฝั่งห้วยนะครับ เหมือนน้ำนี่เขาจะเก็บไว้กินด้วยนะครับ แล้วก็มะม่วงหิมพานต์เนี่ยทุกคนเห็นนะ ถ้าทุกคนติดตามผมจะรู้นะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้นกระติ๊ดเดียวตอนนี้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ของกินหลากหลายมากนะด้านหน้านั้นจะมีพวกสับปะรดสับปะรดด้วยนะครับนี่ โอเค ทุกคนนะครับ อ่ะเมย์มาอย่าท้ายละมึงจ่อ เอ่อ เมย์อย่า
ဘာမဲ့စ ပတန်နဲ့
อืม
မရောက်နေလနာကိုလဲ
อันนี้อยู่ซิแล้วนะ
ယူသေးလား
อืม
อืม
คือไอ้หนูเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
ครับ
เอ็งอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ครับ
ไม่ต้องกลัวนะนี่นี่ลุงหมีไม่ต้องกลัวเลยลุงหมีเขา สบายอยู่แล้วเขาเป็นอาจารย์นะ
ครับ
อืม อาจารย์สายข่าวเอ็งไม่ต้องกลัวเอ็งอยู่ปลอดภัยกว่าอยู่ที่อยู่กับพ่อเอ็งแน่นอนนี่พี่กล้ารับประกันเลย นี่เขาเป็นลุงหมี มีวิชาอาคม อ่ะ นะเมียเนี่ยเนี่ยอยู่สิละนะอันนี้จะท้ายละ
ယူသေး လားဘာ
เนี่ยโอโมน้องต้องอ่ะ
ငါအမွေကော
อ๋อโอโม
ရရအောင်တာဖဲလေမင်းလား
อ๋อทุกคนผมถามว่าลุงกินลุงดูดบุหรี่ไหม ยาสูบอะไรอย่างงี้เขาบอกเขาไม่ต้องการเขากินแค่หมากแค่นั้น อืมอืม โอเคทุกคนครับเดี๋ยวยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าทุกคนว่าผมจะ ทำยังไงต่อดี แต่เรื่องของกินไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะเอามาฝากให้ทุกคนได้ชมกัน โอเคครับผม